พาสปอร์ตตาม หมายเลขบัญชีธนาคารเจ้าของแม่จ้าจ้ะ อย่าหัวมันเถอะเนาะแต่หาตัวซอยสักก่อน เฮาเฮ็ดไปแต่ว่าก็สมหมายก็ได้จ้าเพราะว่าดึงปลามันต้องใส่ปลาตัวใหญ่จ้า ปลาตัวน้อยเฮาก็จัดที่ซี่ก็ได้ปลาตัวใหญ่6 โล7 โล8 โลพุ่นละพาเครื่องได้สองพุ่นละจ้า ชิ้นแรกผ่านไปชิ้นที่สองต่อเนื่องด้วยจ้า ยามมื้อคืนก็ให้กำลังบ่แม่นเป็นภาษาไทยเด้แต่ว่าก็เป็นภาษาอังกฤษนั่นล่ะจ้าก็แปลให้ ไอเอเพิ่นเรียบร้อยแต่ว่าก็บ่รู้ว่ามาเขาเจ้าว่าเฮาป้อนข้อมูลบ่ถูก สมัยก็เอาตาม สมัยยังตั้งค่าบัญชีบ่ทันได้อยู่เดือนนี้ใจเบิ่ง เทป สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งเป็นลาโอ้ย ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อได้จ้าเพราะว่าดึงปลามันต้องใส่ปลาตัวใหญ่จ้า ปลาตัวน้อยเฮาก็จัดที่ซี่ก็ได้ปลาตัวใหญ่6 โล7 โล8 โลพุ่น รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเด้อจ้า ก็คิดว่าสงกรานต์สิกลับไปบ้านคิดฮอดสวนบัก ก็คิดว่าสงกรานต์สิกลับไปบ้านคิดฮอดสวนบักสวัสดีจ้าเพื่อนๆเนี่ยจ้าเพื่อนๆวิธีทำของป่าจ้าเฮาต้อง เอากระดาษซับจังซี่จ้าอันวิธีทำบ่ให้แบบว่าบ่ให้มันซับน้ำออกเนาะเวลานั้นเฮาสิได้เฮ็ดง่ายอ้าวลงมือเด้อจ้าบัดนี้เด้อเพื่อนๆเอ้ยมามา วิธีทำใจจังซี่แม่จ้าเฮาก็ จะได้รู้ แต่ว่าสมัยก็คือว่าคันเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮาก็เฮ็ด รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเด้อจ้า มั้งวันที่24 ตุลานี่ล่ะมั้งคันมัน สมัยตั้งค่าบ่ได้โบนัสสมัยก็คือจะบ่ได้ดอกเพราะว่า ตั้งแต่เฮ็ดมาตั้งแต่เปิดสร้างรายได้4 นาทีแล้วนะจ้าสมัยก็ ขอเอาวิดีโอคลิปยาวเนาะนะจ้าเนาะให้เพื่อนฝูงไว้ถ้าเบิ่งแชร์ไว้ถ้าเบิ่งจ้าเวลาบ่แม่นเป็นภาษาไทยเด้แต่ว่าก็เป็นภาษาอังกฤษนั่นล่ะจ้าก็แปลให้ ไอเอเพิ่นเรียบร้อยแต่ว่าก็บ่รู้ว่ามาเขาเจ้าว่าเฮาป้อนข้อมูลบ่ถูก สมัยก็เอาตามเรียนรู้ไปนะจ้าเนาะเพราะว่าเฮาความรู้เฮาน้อย ความรู้เฮาน้อยเฮาก็เรียนรู้ไปเพิ่นให้เฮ็ดจังไดเฮาก็เฮ็ด เพราะว่าคันมาแบบที่ต่างๆในเฮาก็ไปบ่ได้เฮาก่อนจ้าเพราะว่าเฮาซับน้ำมันออกน้ำเมือกน้ำหยังมันออกเวลานั้นเฮาจังบ่มาเรียน มีรูปลูกสาวให้เบิ่งเฮ็ดก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแน่เด้อจ้าเด้อ มีรูปอินทผลัม จ้า มื้อนี้มื้อเริ่มต้นสัปดาห์ โอ้ย ทำงานผู้เดียวก็เอาการนี่ละจ้า ไปเสียภาษีนำหมู่ค่ะ โฆษณานั่นล่ะ คือว่าสมัยอยู่ฝ่ายหมวด ผู้ใดก็ได้ ให้มีโอกาส สมัยว่าสมัยอยากไปเรียนรู้อยู่ แต่ว่าสมัยสิมีโอกาสบ่ แต่สมัยว่าสมัยสิกลับสงกรานต์ สมัยสิได้กลับ โอ้ ข้าวเดียวหานะพี่ ใส่ระบบขูดเด้อ ใส่ระบบขูด ใส่ระบบขูด ไปเสียภาษีนำหมู่ค่ะ โฆษณานั่นล่ะ คือว่าสมัยอยู่ฝ่ายหมวดเห็นคลิปชีวิตจริงแล้วก็ให้จอดเบิ่งสาก่อนเด้อ อย่าฟ้าวไล่ผ่าน อย่าทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง เรียนรู้ไปนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเฮาความรู้เฮาน้อย ความรู้เฮาน้อย เฮาก็เรียนรู้ไป เพิ่นให้เฮ็ดจั่งใดเฮาก็เฮ็ด เพราะว่าคันมาแบบที่ต่างๆ ในเฮาก็ไปบ่ได้ เฮาจากชีวิตเจ้าของนะจ๊ะเนาะ เอากิจวัตรประจำวันเจ้าของเลย สมัยก็บ่ฮู้ว่าสิไปจั่งใดแม่จ้า โตซอยบ่มีเพื่อนๆ ใช่จ้า เพราะว่าดึงปลามันต้องใช้ปลาตัวใหญ่จ้า ปลาตัวน้อยเฮาก็ตัดซื่อๆ บ่ได้ ปลาตัวใหญ่ 6 โล 7 โล 8 โลพุ้น เรียนรู้ไปนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเฮาความรู้เฮาน้อย ความรู้เฮาน้อย เฮาก็เรียนรู้ไป เพิ่นให้เฮ็ดจั่งใดเฮาก็เฮ็ด เพราะว่าคันมาแบบที่ต่างๆ ในเฮาก็ไปบ่ได้ ซอยให้กำลังใจสมัยในเด้อ ผู้ใดก็ได้ <laughs> อยู่พี้ก็ทำคอนเทนต์ตัดปลา <laughs> บ่แม่นคอนเทนต์เอา สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้าเพื่อนๆ วิธีทำของป้าจ้า เฮาต้องเอากระดาษซับจั่งซี้จ้า อันวิธีทำบ่ให้แบบว่าบ่ให้ สมัยขึ้นสองตัวเลยจ้า เหลืออยู่สองตัว สมัยขึ้นไปเลย เฮาเอากระดาษเฮาใจเบิ่งเทปสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งพุ้นล่ะ โอ้ย ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ วัดโจโยมานินอยู่ พิมพ์เข้าไปอยู่ แต่ว่าเจ้าของก็คือว่าน่ะ มันยังติดขัดอิหยังหลายอย่างอยู่ มันก็เลยยังบ่ทันได้อันนั้นจ้า สูตรนะจ้าเนาะ เห็นคลิปชีวิตจริงแล้วก็ให้จอดเบิ่งสาก่อนเด้อ อย่าฟ้าวไล่ผ่าน อย่าทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง ถ้าตัดปลาเป็นหมู่ก็มาเด้อ เพื่อนๆ เอ้ย เห็นคลิปชีวิตจริงแล้วว่าแม่นคอนเทนต์เด้อนี่จ้าเด้อ ประมาณวันที่ 24 ตุลานี่ล่ะมั้ง คันแม่นสมัยตั้งค่าบ่ได้ โบนัสสมัยก็คือจะบ่ได้ดอก เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดมา ตั้งแต่เปิดสร้างรายได้ 4 นาทีแล้วนะจ้า สมัยก็ขอเอาวิดีโอคลิปยาวเนาะนะจ้าเนาะ ให้เพื่อนฝูงไว้ถ้าเบิ่ง แชร์ไว้ถ้าเบิ่งจ้า เวลา สมัยยังตั้งค่าบัญชีบ่ทันได้อยู่เดือนนี้มันเป็นความรู้กะเก็บเอาไว้ถ้าไปเบิ่งอันใดบ่เป็นความรู้เฮาก็ปล่อยผ่านไปเนาะจ้าเนาะเรียน มีรูปลูกสาวให้เบิ่งเยอะก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแน่เด้อจ้าเด้อ มีรูปอินทผลัมมาเพื่อนๆ <coughs> มาให้กำลังใจคนหนองบัวตัดปลาได้จ้ามาผู้ใดสิหมื่นแต่ป่านนั้นก็ยังหมื่นอยู่จ้าเพื่อนๆ สมัยเฮ็ดดีๆเมืองบ้านนี้ก็โอ้มื้อใดก็มื้อเก่าละจ้า ขึ้นเหืดย้อนไปเด้คนวัย57 58 59ปีนะจ้ามืออาชีพสมัยโปรโมทโพสเจ้าของไหมจ้า ใจง่ายอยู่เด้ แต่ว่าเป็นหยังดอกเฮาก็แบบว่าเฮาก็จากชีวิตเจ้าของนะจ้าเนาะเอากิจวัตรประจำวันเจ้าของเลย สมัยก็บ่ฮู้ว่าสิไปจังไดแม่จ้าโตซอยบ่มีเพื่อนๆสวัสดีจ้าเพื่อนๆเนี่ยจ้าเพื่อนๆวิธีทำของป่าจ้าเฮาต้อง เอากระดาษซับจังซี่จ้าอันวิธีทำบ่ให้แบบว่าบ่ให้ไปเสียภาษีน้ำหมู่ค่ะโฆษณานั่นล่ะคือว่าสมัยอยู่ฝ่าย หมวดเป็นความรู้กะเก็บเอาไว้ถ้าไปเบิ่งอันใดบ่เป็นความรู้เฮาก็ปล่อยผ่านไปเนาะจ้าเนาะมานี่ก็ เพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้วล่ะเงินแต่ว่า สมัยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดไปจังใดแม่จ้า ตั้งค่าบัญชีเอาบัญชีไทยตั้งประมาณวันที่24ตุลานี่ล่ะมั้งคันแม่น สมัยตั้งค่าบ่ได้โบนัสสมัยก็คือจะบ่ได้ดอกเพราะว่า ตั้งแต่เฮ็ดมาตั้งแต่เปิดสร้างรายได้สมัยขึ้น2ตัวเลยจ้าเหลืออยู่2ตัว สมัยขึ้นไปเลย ถ้าเอากระดาษห่อตัดโครงตัดปลาเฮ็ดแบบใด วิธีทำเพิ่นเฮ็ดแบบใดเพิ่นซับแบบใจเบิ่ง เทป สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิงเป็นลาโอ้ย ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อไปเสียภาษีน้ำหมู่ค่ะโฆษณานั่นล่ะคือว่าสมัยอยู่ฝ่าย หมวดเรียนรู้ไปนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเฮาความรู้เฮาหน่อย ความรู้เฮาหน่อยเฮาก็เรียนรู้ไปเพิ่นให้เฮ็ดอะไรเฮาก็เฮ็ด เพราะว่ากันมาแบบที่ต่างๆในเฮาก็ไปบ่ได้เฮาตัดปลาเป็นหมู่ก็มาเด้อเพื่อนๆเอ้ย เห็นคลิป ชีวิตจริงนะว่าแม่นคอนเทนต์เด้อนี่จ้าเด้อสวัสดีจ้าเพื่อนๆเนี่ยจ้าเพื่อนๆวิธีทำของป่าจ้าเฮาต้อง เอากระดาษซับจังซี่จ้าอันวิธีทำบ่ให้แบบว่าบ่ให้เรียนรู้ไปนะจ้าเนาะเพราะว่าเฮาความรู้เฮาหน่อย ความรู้เฮาหน่อยเฮาก็เรียนรู้ไปเพิ่นให้เฮ็ดอะไรเฮาก็เฮ็ด เพราะว่ากันมาแบบที่ต่างๆในเฮาก็ไปบ่ได้ตัดปลาตอนเช้าวันจันทร์นะจ๊ะ วันจันทร์วันที่7ตุลาคมจ้ามา ตัดป่าน้ำสมัยจ้ามื้อมานี่ก็ เพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้วล่ะเงินแต่ว่า สมัยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดไปจังใดแม่จ้า ตั้งค่าบัญชีเอาบัญชีไทยตั้งกับ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเด้อจ้า บ่แม่นเป็นภาษาไทยเด้ แต่ว่าก็เป็นภาษาอังกฤษนั่นล่ะจ้า ก็แปลให้ไอเอเพิ่นเรียบร้อย แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามาเขาเจ้าว่าเฮาป้อนข้อมูลบ่ถูก สมหมายก็เอาตาม ตัดปงตัดป่าเฮ็ดแบบใด วิธีทำเพิ่นเฮ็ดแบบใด เพิ่นซับแบบนี้ก็ กลับบ่กลับเฮาก็จั่งว่ากันใหม่เนาะจ้าเนาะ คลิปนี้เฮาก็เว้ากันไปเรื่อยๆ แต่ว่าเว้ากันไปก็เว้านัวหัวม่วนกันไป สิ่งใดมื่น แต่ปานนั้นก็ยังมื่นอยู่จ้าเพื่อนๆ สมัยเฮ็ดวิธีเบิ่งบัดนี้ก็ โอ้ มื้อใดก็มื้อเก่าล่ะจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้าเพื่อนๆ วิธีทำของป้าจ้า เฮาต้องเอากระดาษซับจั่งซี้จ้า อันวิธีทำบ่ให้แบบว่าบ่ให้พาสปอร์ตตามหมายเลขบัญชีธนาคารเจ้าของแม่จ้า กะอย่าหัวมันเถาะเนาะ กะหาตัวซอยซะก่อน เฮาเฮ็ดไป แต่ว่าก็สมหมายก็ให้